ห้องเรียนครูมนอนุบาลสามทับสอง สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูพี่ปออีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยชุมชนน่าอยู่ค่ะเด็กๆ
ชุมชนของเราชื่อว่าชุมชนบ้านทวดทอง ซึ่งใช้ชื่อของศาลเจ้าทวดทอง อาณาเขตตั้งอยู่ตำบลโพเสด็จ ทิศเหนือติดต่อชลประทาน ทิศใต้ติดต่อถนนกระโรมตั้งแต่ซอยสวนแก้ว ตลอดจนถึงสี่แยกเบญจมะ ทิศตะวันออกติดต่อซอยสวนแก้ว ติดกับชุมชนซอยต้นว่า ทิศตะวันตกติดต่อสี่แยกเบญจมะ ถนนไปนาพรุค่ะเด็กๆ สถานที่สำคัญในชุมชนประกอบด้วย โรงเรียนบ้านทวดทอง ศาลเจ้าทวดทอง ห้างสรรพสินค้าแมคโคร และสำนักการประปาเทศบาลนครศรีธรรมราชค่ะ ต่อไปเรามารู้จักอาชีพของคนในชุมชนกันนะคะ อาชีพที่หนึ่ง คุณครู ภาษาอังกฤษอ่านว่า teacher อาชีพที่สอง คุณหมอ ภาษาอังกฤษอ่านว่า doctor อาชีพที่สาม พยาบาล ภาษาอังกฤษอ่านว่า nurse อาชีพที่สี่ ตำรวจ ภาษาอังกฤษอ่านว่า policeman อาชีพที่ห้า บุรุษไปรษณีย์ อ่านภาษาอังกฤษว่า postman และอาชีพที่หก อาชีพช่างตัดผม ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า barber ค่ะเด็กๆ การปฏิบัติตนในชุมชนที่เด็กๆควรปฏิบัตินะคะ ได้แก่การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นอกจากการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้ว เด็กๆก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ทักทาย ยิ้ม พูดคุยกับทุกๆคนนะคะ และเด็กๆควรรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น นอกจากนี้เด็กๆจะต้องเคารพกฎระเบียบของชุมชนด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆทำได้ เด็กๆก็สามารถอยู่ในชุมชนนั้นๆได้อย่างมีความสุขแน่นอนค่ะ
วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้ในหน่วยชุมชนน่าอยู่กันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกไปด้วยความตั้งใจ และทำด้วยตนเองนะคะ
แล้วเจอกันใหม่ในหน่วยถัดไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย